สวัสดีครับสวัสดี PFC นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดี พี่สมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผม EP นี้ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับผ่านทาง Facebook พ่อพิเนตรคำมีภักดีอีก EP หนึ่งนะครับเป็น คลิปเช้านะครับเป็น เช้าวันที่ศุกร์วันศุกร์ที่5นะครับเดือน กรกฎาคม 2567 นะครับสวัสดีช่วงเช้าๆนะครับสวัสดี7ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ EP นี้ผมมีในส่วนของตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass ช่างน๊อตนะครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับมา นำเสนอให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกัน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ เข้ามารับชมนะครับในส่วนของไลฟ์สด EP นี้นะครับเช้าวันศุกร์ที่5นะครับผมสวัสดีช่วงเช้าๆนะครับ 7 นาฬิกา กับอีก13นาทีนะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตู้ sub bass นะครับ18 นิ้วสูตร BB นะครับสำหรับ FC ช่างน๊อตนะครับราคาถูกๆนะครับราคาถูกๆเข้ามาอยู่ประมาณ24 ใบนะครับ ตู้มือ2นะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับผมราคานี้ตะแกรงปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ สวัสดี10ท่านนะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีด้วยนะครับผม
ท่านนะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม
EP นี้อาจจะไม่ยาวนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมคร่าวๆนะครับสินค้าตัวไหนที่ เผื่อพี่ๆสมาชิกนะครับที่ต้องการนะครับ
ตัวไหนที่ เผื่อพี่ๆสมาชิกนะครับที่ต้องการครับ
ตู้ sub bass นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผม ราคาถูกๆนะครับเป็น18นิ้ว BV นะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับสำหรับ ในส่วนของ BV นะครับผมจะ21นิ้วแล้วก็18นิ้วนะครับขออภัยนะครับตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์เมืองเก่าไฟประดับด้วยนะครับอาจารย์ชัยรัตน์นะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับที่ดอนจานนะครับ
ครับอาจารย์ครับ ฟ้าทุกคนอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับที่ดอนจานนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพา ชมนะครับในส่วนของตู้ซับเบสเลยนะครับขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงนะครับ ครับผมมาแล้วนะครับสำหรับตู้BV นะครับของช่างน็อตตะแกรงปั๊มนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ ยังมองหานะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ตู้เบสช่างน็อตนะครับตัวนี้กว้างอยู่ที่58นะครับกว้างอยู่ที่58ลึก80สูง80นะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี FC ทางสปป.ลาวนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ ตู้ซับเบส18 นิ้วนะครับตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับสำหรับสูตร BV เข้ามาเมื่อวานนะครับเข้ามาเมื่อวานช่วงเย็นๆนะครับสวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมสวัสดี20ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่วงเช้าๆนะครับที่ร้านพิเนตนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหานะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับก็แวะเข้ามารับชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ตัว sub bass นะครับ sub bass BV นะครับผมตามที่ผมได้แจ้งไปเมื่อวานนะครับตัวนี้มาแล้วนะครับ ท่านที่ยังมองหาตู้ sub bass ของช่างน็อตมหาสารคามนะครับตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้เซตนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับตัวนี้สวยงามนะครับสวัสดี อาจารย์กำนันชัยชาญด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาจารย์ครับสวัสดี24ท่านนะครับผมช่วงเช้าๆนะครับ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดอีก EP หนึ่งนะครับเป็น EP ที่5แล้วนะครับสำหรับการไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับ ช่วงนี้ก็จะ ไลฟ์สด บ่อยหน่อยนะครับทีๆหน่อยตัวนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่สนใจตู้ซับเบสช่างน็อตนะครับตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับตัวนี้เป็นตู้มือสองนะครับสภาพก็ ยัง ไม่บวมนะครับตัวนี้สภาพก็ดีๆอยู่นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาเอาไปเก็บสีใหม่นะครับผมเก็บสีนิดๆหน่อยๆก็ใช้งานโอเคแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ สูตร BV ของช่างน็อตมหาสารคามนะครับมีเข้ามาอยู่24ใบนะครับมีราคาเหมานะครับตอนนี้ราคาเหมาจัดไปใบละ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทสำหรับราคาเหมา24ใบนะครับ ราคาต่อใบก็ใบละ 2,000 บาทนะครับท่านที่ยังมองหาอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสวัสดี21ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมผ่านการไลฟ์สดอีกเช้าหนึ่งนะครับอีกเช้าวัน ที่5นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ18นิ้วตะแกรงฉีกนะครับใบละ 2,700 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใบละ 2,700 บาทสำหรับ ตู้ sub bass ของช่างน๊อตนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ช่วงไลฟ์สดนี้นะครับ ตู้ sub bass PV ช่างน๊อตนะครับท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับผม ท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตู้ sub bass วาเทคนะครับตัวนี้เป็น18นิ้ว WTV นะครับ181นะครับใบละ 11,000 บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้ยามาฮ่านะครับตัวนี้เป็นตู้หน้าเปิดนะครับยามาฮ่าแท้นะครับสำหรับตัวนี้ใบละ 8,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีอาจารย์ นิดหนาซาวด้วยนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าเช้านะครับก่อนไปทำงานนะครับก่อนออกไปทำงานก็ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับให้กับพี่ๆ FC แล้วก็พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเราได้รับชม ก่อนไปทำงานทุกๆเช้านะครับผมสวัสดีด้วยนะครับ คลิปที่แล้วก็ผ่านทาง วิดีโอนะครับช่วง 2-3 วันนี้ก็ผ่านทางไลฟ์สดนะครับทาง Facebook นะครับท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชม AJ นะครับเป็นนี้ Audio Jockey นะครับมีอยู่4ใบนะครับสำหรับตัว Audio Jockey นะครับตัวนี้ผมได้ซีลไว้นะครับเป็นตัว12นิ้วนะครับเดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับว่าเป็นตัวซีรีส์ไหนนะครับ AJL นะครับ212นะครับ Audio Jockey นะครับตัวนี้ ทำเป็น2ทางก็ได้นะครับ2ทางก็ได้3ทางก็ได้ปรับได้นะครับสำหรับตัวนี้ ใบละ 12,000 บาทนะครับมีอยู่4ใบนะครับตัวนี้พร้อม rack ครบนะครับสำหรับ AJ นะครับ Audio Jockey ท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ใบละ 12,000 บาทนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตู้ราคาหลักร้อยนะครับด้านล่างนะครับอาจจะพาชมนะครับถัดไปนะครับผมสำหรับตู้ของ Wss ยังอยู่นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหานะครับ sub bass Wss นะครับไม่ว่าจะเป็น8นิ้ว12นิ้วนะครับ12นิ้ว12นิ้วอยู่ฝั่งนี้นะครับผม12นิ้วยังอยู่นะครับ สวัสดีอาจารย์นาคด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ12นิ้วใบละ 8,000 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้ใบละ 8,000 บาทนะครับ ถ้าแยก rack ได้นะครับอาจารย์ครับแยก rack ได้ rack ละใบละ 4,000 บาทนะครับสำหรับตัว rack เปล่านะครับท่านที่ สนใจแต่ rack นะครับมีครับมีราคาเหมานะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับผมและก็ 087-421-7464 นะครับส่วนตู้ sub bass นะครับ สำหรับผมขออนุญาตแจ้งอีกครั้งนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกใหม่ท่านใหม่นะครับ ที่เข้ามายังไม่รู้ราคานะครับตัวนี้ใบละ 7,500 บาทนะครับเป็นตู้พร้อมดอกนะครับผมตู้ WSS นะครับของ อาจารย์วีรพงศ์นะครับ J-Off นะครับทางอุดรนะครับผมตัวนี้สภาพ 95% เลยนะครับตัวนี้ ภาพสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้8นิ้วนะครับตัวนี้พร้อมดอกเหมือนกันนะครับอันนี้8นิ้วใบละ ตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับพร้อมดังนะครับผมตัวนี้จะมีเบ้าเสียบด้านล่างด้วยนะครับท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตู้ PS นะครับ ตัวนี้ตู้ PS AJ นะครับตัวนี้15นิ้วนะครับใบละ 3,000 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ 1x1 PS นะครับจัดไปใบละ 3,000 บาทนะครับตัวนี้ใช้งานปกติพร้อมดอกนะครับผม แล้วก็จะเป็นตู้มือหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นมือหนึ่งนะครับสวัสดีอาจารย์ ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดี27ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ ยังมองหานะครับหน้าลายก็มีนะครับผมอาจารย์ครับ หน้าลายตัวนี้เป็นรุ่น LDM นะครับ550 วัตต์นะครับมีอยู่2ตัวครับตัวละ 4,500 บาทนะครับสำหรับหน้าลายท่านไหนที่สนใจนะครับสวัสดี30ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็จะเป็น Yamaha นะครับตัวนี้ O3D นะครับตัวนี้ 15,000 บาทพร้อม rack นะครับตัวนี้ rack ปรับระดับได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงของ Yamaha นะครับผม เป็น digital mixer นะครับตัวนี้ รุ่นเก่านะครับแต่น้ำเสียงนี่สุดยอดนะครับสำหรับ Yamaha OTD นะครับ O3D นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัว booster ยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา booster ไมลอยนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับพร้อมใบพัดแล้วก็สาย ดิ้งนะครับผมสายดิ้งไปหาไมค์นะครับตัวนี้อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ดอกไอบ้ามีไหมครับผมดอกไอบ้าว่าท่านมีครับอาจารย์ครับว่าท่านเข่าครับผม สวัสดีอาจารย์โกมินด้วยนะครับผมอาจารย์โกมิน18 นิ้ว18 นิ้วจะมีในส่วนของนาโนวาครับอาจารย์ มีในส่วนของนาโนวาตัวโค้งปั๊มครับราคาถูกๆนะครับ Challenger 650 มีอยู่2ดอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของดอกลำโพงอีกทีนะครับ เป็นไมลอยนะครับซาวิชั่นนะครับ ซาวิชั่นก็มีนะครับผม มาแล้วสำหรับซาวิชั่นนะครับ แอมมาติน4 Channel ตัว 41600 นะครับเฉพาะไลน์นี้นะครับ 14,000 บาทจัน 14,000 บาทนะครับร้านอื่นขายราคาสูงอยู่แล้วครับตัวนี้ 14,500 ถึง 14,700 นะครับตัวนี้ในไลฟ์สดนะครับ 14,000 บาทนะครับตัวนี้ รวมจัดส่งให้เลยนะครับเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะครับอาจารย์ครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับสวัสดี อาจารย์ประดิษฐ์ซาวนะครับมี15ตู้เปล่านะครับมาติน15ผมตอนนี้ผมมีเป็นของใหม่ครับอาจารย์ครับ มีเป็นของใหม่ของมือหนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นเจบินนะครับมาตินยังไม่เข้ามานะครับเจบินนะครับผมเป็นแบรนด์ของ N Audio นะครับก็ถือว่าเป็นช่างมาตรฐานนะครับทางกาฬสินธุ์เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ N Audio นะครับ ตัวนี้ใบละ1,600 บาทนะครับตู้เปล่าครับ 1,600 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับบอร์ดคุมไฟมีตัวหนึ่งนะครับตัวนี้สภาพเยี่ยมเลยเป็นตัวเล็กนะครับ DMX 512นะครับตัวนี้ขายราคาถูกๆนะครับตัวนี้900 บาทจัดไปนะครับสำหรับบอร์ดคุมไฟไฟพานะครับ ตัวนี้นะครับท่านที่ยังมองหาอยู่เป็นตัวนี้นะครับซีรีส์นี้เลยเป็นของทาดานะครับแบรนด์ทาดา DMX 512นะครับ คุมไฟพา ก็ใช้งานปกตินะพร้อมอะแดปเตอร์ครบนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีอาจารย์รุตนะครับผมกาฬสินธุ์ก็ครึ้มๆนะครับอาจารย์ครับ รุตลังสรรค์ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวมารานี่กับ X32 แหละตัวนี้ติดจองนะครับต้องกราบขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยที่ไม่ได้แจ้งราคานะครับตัวนี้ติดจองแล้วนะครับเดี๋ยวรอลูกค้า มาดูนะครับผม ทับ i 6000นะครับเหลืออยู่3แท่นนะครับสำหรับทับ i 6000ตัวนี้สภาพสวยนะครับ สวยทุกแท่นนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับเดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของ power amp ก่อนนะครับ 9004 ก็ยังอยู่นะครับสำหรับ 9004 นะครับมีอยู่4แท่นนะครับสวยเหมือนกันนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวโปรเห็นลูกค้าลง ตัวโปรเห็นลูกค้าหาอยู่นะครับตัวโปรไม่มีนะครับเห็นลูกค้าทักมา จะมีแต่ตัวเบเกอร์นะครับตัวเบเกอร์สภาพ ใหม่ๆนะครับ ท่านไหนที่ยังมองหานะครับสวัสดี57ท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีอาจารย์ไพวันนะครับอาจารย์ไพวันปากแหลมไรเล่ ปากแหลมไรเล่จะมีตัว ของใหม่ก็จะมี ใส่ตูด7ใส่ตูด คอม50นะครับแล้วก็คอม44ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของปากไรเล่นะครับอาจารย์ครับ แล้วก็ในส่วนของ power amp นะครับ power amp ที่อยู่ในสต็อกนะครับก็จะมี ตัวหลักๆก็จะมีตัว Vatek นะครับ Cyber 10D นะครับ Vatek Cyber 10D 29,000 บาทนะครับสภาพใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นSwitching นะครับ Switching SAE นะครับเป็นตัว TX 3006นะครับอาจารย์ครับท่านไหนที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับราคานะครับ 095-224-6497 สวัสดีอาจารย์ ปุณิกาซาด้วยนะครับของถึงหรือยังครับอาจารย์ครับส่งไปแล้วนะครับผม ส่งไปได้วันสองวันแล้วครับอาจารย์ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ56ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ในส่วนของ Power Amp ก็จะมีในส่วนของ NPE ซะส่วนใหญ่นะครับ NPE ตัวนี้นะครับ C 2002นะครับผม E 5000 E 3000นะครับ E 4000นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็น AJ นะครับ AJ เป็นตัว 3000 VZ นะครับมีอยู่2แท่นนะครับสภาพสวยๆตัวนี้ขับ18ข้างละ2ได้นะครับหรือว่าจะขับเสียงกลางก็ ใสๆนะครับ Audio Jockey เป็นรุ่น Microtech 3000 VZ นะครับตัวนี้ สวัสดีอาจารย์อดุลด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเหมาตัวไหนครับอาจารย์ครับอาจารย์สัตวัฒน์นะครับเหมาตัวไหนครับ ทักหาปลาได้เลยนะครับผมสำหรับราคาเหมานะครับตัวนี้มีราคาถูกๆแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ RCF นะครับ RCF ใบละ 1,600 บาทนะครับในส่วนของสินค้ามือหนึ่งนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะพาชม ในส่วนของตู้นะครับที่ ตู้ หลักร้อยนะครับซับเบส เผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ ยังมองหาตู้ราคาหลักร้อยนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับฟังในบ้านนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตู้ เป็นกระแทกหรือเปล่า ตัวนี้ใบละ เฉพาะไลน์นี้นะครับ6ใบนี้นะครับใบละ500 บาทนะครับ เน้นรับเองนะครับตัวนี้ไม่รวมจัดส่งนะครับใบละ500 บาทน่าจะเป็นตู้กระแทกข้างไม้อัด20 มิลนะครับตัวนี้ ไม้อัดแท้ใบละ500 บาท ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรง ปั๊มนะครับผมตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับตู้ราคาถูกๆสำหรับท่านที่ยังมองหาตู้ราคาถูกๆนะครับหูจับจะเป็นซ้อไม้นะครับผมตัวนี้หูจับจะเป็นซ้อไม้ไม่มีขอบเหล็กนะครับ แต่ไม้อัดแท้20 มิลแน่นอนนะครับตัวนี้ใบละ500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตู้ฟังตามบ้านนะครับตัวนี้ ท่านที่ชอบกระแทกนะครับ ดูตู้ลักษณะน่าจะเป็นกระแทกด้านบนนะครับตัวนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมใบละ500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้ปากโหลดนะครับตัวนี้ปากโหลดน่าจะทำกันเองนะครับลูกค้าน่าจะทำกันเองตู้ใส่รถแห่นะครับ ตัวนี้ก็ใบละ จัดไปใบละ500 บาทเหมือนกันนะครับมารับเองนะครับราคานี้เป็น12 นิ้วนะครับ ด้านบนก็จะใส่แหลมก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้12 นิ้วเป็นลักษณะปากโหลดหรือเปล่าครับตัวนี้ปากโหลดทำขึ้นเองนะครับ12 นิ้วใบหนึ่งมีอยู่4ดอกนะครับใส่4ดอกนะครับผมมีอยู่2ใบนะครับด้านล่างก็มีนะครับ มีล็อกสกรูไว้นะครับมี2ใบนะครับใบละ500 บาทท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับเน้นรับเองนะครับราคานี้ถ้าจัดส่งก็ตามระยะทางนะครับตัวนี้น่าจะ ภาคอีสานน่าจะใบละ250นะครับสำหรับตู้ประมาณนี้นะครับขนาดประมาณนี้แล้วก็จะเป็นตู้แฝดนะครับแฝด18 นิ้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใบละ 1,000 บาทนะครับ18 นิ้วเป็นตู้ใส่ดอก2ดอกคู่นะครับตัวนี้ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับราคาถูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็น W นะครับ W ตัวนี้ใบละ800นะครับจัดไปเลยนะครับตัวนี้เฉพาะอะไรนี้เท่านั้นนะครับใบละ800ท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอครับทัดนะครับผมทัดก็จะมีในส่วนของตัว ทัดน่าจะ4เมตร50นะครับสำหรับตัวนี้สำหรับทัดนะครับ4เมตร50พร้อมฐานนะครับ พร้อมฐานตัวนี้อยู่มีอยู่2เสานะครับ2ฝั่ง ตัวนี้ท่อนละ 3,500 บาทนะครับท่อนละ 3,500 จะมีในส่วนของตัวแขวนตู้เสียงกลางด้วยนะครับด้านบนนะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหาทัดเหล็กนะครับเอาไว้ใช้งานท่อนเล็กๆก็มีนะครับท่อนละ 1,500 นะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับ ตัวที่มีฐาน sub bass ก็จะมีนะครับผม ตัวนี้จะมีฐาน sub bass นะครับ ตัวนี้ราคา 3,500 บาทเช่นกันนะครับที่พร้อมฐานจะมีอยู่3ตัวนะครับตัวหนึ่งผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับ จะมีอยู่3ตัวนะครับท่านที่ยังมองหา ทัดเหล็กนะครับเอาไว้ใช้งานก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตนะครับตัวนี้ราคา ยังไม่มีจัดส่งนะครับตัวนี้สำหรับในส่วนพวก นั่งร้านพวกทัดนะครับไม่มีจัดส่งก็ สะดวกรับเองนะครับสำหรับ ตัวนี้สำหรับสะดวกรับเองนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับEP นี้นะครับเป็นเช้า ช่วงเช้าๆนะครับ ของวันศุกร์ที่5นะครับผ่านไลฟ์สด พิเนตคำมีภักดีนะครับท่านที่สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับในส่วนของ Power Amp แล้วก็ สินค้าที่ผมแนะนำนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับอาจารย์ครับที่เข้ามาใหม่จะเป็นตัวนี้นะครับ sub bass ช่างน็อตนะครับ ตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับเป็น ตะแกรงปั๊มนะครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับมี24ใบนะครับอาจารย์ครับมี24ใบ มีราคาเหมานะครับท่านไหนที่ยังเหมาก็จัดไปใบละ 1,800 บาทนะครับมี24ใบ BV ช่างน็อตมหาสารคามนะครับ BV ช่างน็อตมหาสารคามสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาชม21นิ้ว ของเทคคอมนะครับ21นิ้วสูตร BV เหมือนกันนะครับ ลืมรีวิวให้กับ ทุกท่านได้รับชมนะครับตัวนี้เลยนะครับจะเป็น BV 21 นิ้วตะแกรงฉีกนะครับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับใบราคาเท่ากันนะครับตัวนี้จัดไป 2,000 บาทนะครับใบละ 2,000 บาทท่านที่ยังมองหา BV 21 นิ้ว ของแบรนด์เทคคอมนะครับทางมหาสารคามนะครับผม สวยงามอีก เซตหนึ่งนะครับตัวนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ12ใบนะครับสำหรับ BV นะครับใบละ 2,000 บาทสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบการไลฟ์สดนะครับแต่เพียงเท่านี้ฝากพี่ๆสมาชิกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตนะครับร้านเล็กๆนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับวันนี้อยู่คนเดียวนะครับวันนี้พนักงานยังไม่มานะครับช่วงนี้นะครับก็เลยขออนุญาต สลับไปมานะครับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมสำหรับ เช้านี้นะครับเช้าวันศุกร์นะครับผมก็ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ EP หน้า เจอกันใหม่สวัสดีครับ